สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ต่อไปผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 นะครับถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่อง 3 ประมาณเที่ยง 15 เป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นเมาคลีเล็กเพชร40,000พบกับทางด้านป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์พิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นเมาคลีชอจรบุญพบกับทางด้านบินเหลี่ยมธรวัฒน์พิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์ คู่ที่3คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นพลอยวิทยาชอวิมลศิลป์ พบกับทางด้านไผ่แดง พักยก 77 พิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยไข่มุกขาววอจักรวุฒิพบกับทางด้านคาร์ลอสเซเว่นมวยไทย พิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์นี่เป็นรายการมวยวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นเมาคลีเล็กกับทางด้านป้อมเพชรมา 102 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนคู่ที่2เมาคลีกับทางด้านบินนะครับมา 130 ปอนด์เท่าพิกัดเช่นเดียวกัน คู่เอกของรายการวันนี้พลอยวิทยาเมื่อเช้ามา 136 ลดไปปอนด์หนึ่ง ส่วนทางด้านไผ่แดงมา 135 ปอนด์เท่าพิกัด ไข่มุกขาวพิกัด 128 นะครับมา 127.8 ขาดไป 0.2 และคาร์ลอสมา 127.4 ขาดไป 0.6 นะครับคาร์ลอสมาขาด 0.6 ไข่มุกขาวขาดไป 0.2 นะครับที่เป็น น้ำหนักเมื่อเช้า ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับ คู่แรกเมาคีเล็กกับทางด้านป้อมเพชรเรทเปิดมาใหม่ๆเมาคีเล็กเป็นต่ออยู่ที่ 19 เวลานี้นะครับ 9:20 น.เรทเหลือแค่ใครต่อรองนะครับเหลือใครต่อรอง เมาคลีกับบินนะครับเมาคลีเป็นต่ออยู่ที่ 53 จะไหลไป 74 แล้วนะครับ เมาคลีเป็นต่อ 53 ไหลไป 74 ส่วนพลอยวิทยากับไผ่แดง พลอยวิทยาเป็นต่อ 54 พลอยวิทยาเป็นต่อ 19 ไหลไป 54 นะครับไข่มุกขาวกับคาร์ลอส ไข่มุกขาวเป็นต่ออยู่ที่ 53 จะไหลไป 74 นะครับนี่เป็นราคาเรทวันนี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน @PK24 สิ่งดีๆที่ผมแนะนำนะครับ ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วัน เราเข้าไปดูเพื่อเป็นข้อมูลนะครับ เพื่อศึกษานำมาเป็นข้อมูลในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ และที่สำคัญที่ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องไปเสียเงินเสียค่าโทรฟังเรท ไม่ต้องไปเสียเงินเปิด user 200 300นะครับที่นี่ฟรี สมัครแล้วเข้าไปดูราคาเรทได้ตลอดเวลานะครับ และก็มีราคาสดๆนะครับจากขอบเวทีเราไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 0050480 ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำ และยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แฟนคลับที่จะเข้ากลุ่มไลน์นะครับครอบครัว SPK24 นะครับบันทึกเบอร์โทรผมนะครับ 0930050480 ขึ้นไลน์ก็ทักมาได้เลย ที่ตรงนี้ก็จะมีฟอร์มการชกมีน้ำหนักมีราคาเรท แล้วก็มีราคาสดๆจากขอบเวทีบริการพี่น้อง ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายที่ผ่านมายังพาครอบครัวพี่น้องในครอบครัวไปได้สวยนะครับนำเงินนำทองเข้าบ้านได้เสมอมาอยากรู้ว่าผมพูดจริงหรือไม่ลองมาเป็นพี่น้องร่วมครอบครัวกันดูครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเมาคีเล็กกับทนานป้อมเพชร เมาคีเล็กตัวเล็กนะครับแต่ว่าแกร่งฉลาดหลักเหลี่ยมดีเขาในแข็งแกร่ง ส่วนป้อมเพชรนี่ฝีมือดีหลากหลายวันนี้ได้สูง ป้อมเพชรนี่ระดับแชมป์ ภาคใต้เลยนะครับผมมองว่าวันนี้ ราคาเป็นรองหน้ารองมากนะครับตัวนี้เก่งมีโอกาสพลิกกันมาเป็นต่อค่อยตัวบางทุนเอานะครับคู่แรกนั้นเปิดหัวมารองเป็นทีเด็ดเลยนะครับป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์ คู่ที่2เมาคลีกับบินนะครับเมาคลีนี่แข็งแกร่งหลากหลายนะครับเขาใน ดีพอใหญ่ปลายแรงส่วนบินนี่โอ้โหมันหนักศอกคม แต่ว่าหน้าเสือทีมงานผู้จัดของเมาคลีดูดีกว่าวันนี้ผมชอบไปที่เมาคลีชอจรบุญครับ คู่ที่3พลอยวิทยากับไผ่แดงครับเปิดมาให้พลอยวิทยาเป็นต่อที่ 5-4 หน้าลงทุนรองครับพลอยวิทยาตีนหนักตีนแรงเขาในแข็งแกร่งแต่ผมมองว่าความหลากหลายอยู่ที่ไผ่แดง แกร่งซ้อมอยู่เกียรติทรงฤทธิ์ครับสำหรับไผ่แดงส่วนพลอยวิทยาซ้อมเพชร40,000ทีมงานผู้จัดผมก็ยังชอบไปที่ไผ่แดงหน้าลงทุนรองมากนะครับ แต่คู่ปิดท้ายรายการวันนี้ไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับตัวนี้ก็อาวุธหลากหลายแข็งแกร่งเช่นเดียวกันวันนี้เจอกับมวยหมัดหนักนะครับอย่างคาร์ลอสเซเว่นมวยไทย ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นไข่มุกขาวดีกว่าแน่นะครับน่าติดตาม สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่ป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์เป็นทีเด็ดรองวันนี้เลยนะครับคู่ที่2ชอบไปที่เมาคลีชอจรบุญนะครับน่าเสือทีมงานผู้จัดวันนี้น่าจะเบียดเข้าป้าย และคู่เอกรายการวันนี้รองไปที่ไผ่แดงพักยก77น่ารองมากครับหนักแรงทุกลูก ความมั่นคงดีนะครับอาวุธหลากหลายน่าติดตาม และปิดท้ายรายการด้วยไข่มุกขาวครับไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นผมมองว่าอาวุธหลากหลายกว่ามั่นคงกว่าท้ายๆเอาอยู่นะครับ ท่านี้ก็กลับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ